สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Today by Saisawan Khayanying นะคะ วันนี้มาฟังบทเพลงเพราะๆซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์จัดขึ้นที่หอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ค่ะ วันนี้เขามีการเปิดตัวโครงการบทเพลงแห่งแผ่นดิน ซึ่งจะมีการจัดนิทรรศการเคลื่อนที่ไปยัง เก้า จังหวัดทั่วประเทศ จะอัญเชิญเอาบทเพลงพระราชนิพนธ์ เครื่องดนตรีและวัตถุอันทรงคุณค่าต่างๆเกี่ยวกับการดนตรีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งหาชมได้ยาก ตระเวนไปแสดงใน เก้า จังหวัดตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงธันวาคมปีนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่ประชาชนใน เก้า จังหวัดจะได้สัมผัสกับนิทรรศการเคลื่อนที่ดังกล่าว หลายคนอาจจะยังไม่เคยมาที่นี่ค่ะ หอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่นี่ก่อตั้งมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ แล้วก็มีความหมายมีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เรามาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ ดิฉันอยู่กับอาจารย์นนท์บูรณสมภพหนึ่งในนักดนตรีมือแซกโซโฟนของวงอสวันศุกร์ซึ่งเป็นวงดนตรีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์นนท์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดแล้วก็ตื่นเต้นนะคะที่ได้นั่งอยู่ข้างๆอาจารย์แบบนี้นะคะ อาจารย์คะที่มาของการรวบรวมเพลงพระราชนิพนธ์มาไว้ในหอสมุดแห่งนี้เนี่ยเป็นมายังไงคะอาจารย์
คือหลังจากที่เราสร้างหอสมุดเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ทางก็บอกให้หัวหน้าหอสมุดเขาเนี่ยทำหนังสือถึงนักดนตรีค่ายเพลงทั้งหลายขอแผ่นเสียง รวมทั้งโน้ตเพลงมาเก็บไว้
ทุกวันนี้สมาชิกอสวันศุกร์ยังรวมตัวกันบ่อยไหมคะ
ยังก็รวมตัวกันนะฮะ บางสักสองสามเดือนเราก็ไป เล่นกันที่บ้าน บ้านใครคนใดคนหนึ่งในสมาชิก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดนตรีประเภทอะไรบ้างคะอาจารย์
ท่านทรงได้หลายเครื่องมือนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลาริเนต ไม่ว่าจะเป็นแซกโซโฟน ไม่ว่าจะเป็นทรัมเป็ต แม้กระทั่งกีตาร์เปียโน ท่านทรงได้หมด
โอ
แต่สิ่ง้ที่ท่านโปรดมากที่สุดผมคิดว่าเป็นคลาริเนต
เหรอคะ
เพราะท่านท่านโปรดเพลงประเภทดิกซี่แลนด์
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้ความรู้ทั้งเรื่องวงอสวันศุกร์เรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็หอสมุดแห่งนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีฮะยินดี ครับยินดีฮะ ครับสวัสดีครับ
ในฐานะที่พี่โก้เป็นนักดนตรีมืออาชีพ
ครับผม
เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยมีคุณค่าขนาดไหนคะ
มีคุณค่าแน่นอนที่สุดครับ ก็เป็นบทเพลงของแผ่นดินไงครับ บทเพลงที่ให้กำลังใจคนไทยมาหลายสิบปีนะครับบทเพลงหลายสิบเพลงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้วนแล้วแต่เป็นบทเพลงไพเราะ
ค่ะ
ถ้าเป็นนักแซกโซโฟนเองก็ได้ฝึกจากบทเพลงในหลวงเหมือนแบบฝึกหัดชั้นดี บทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นบทเพลงมหัศจรรย์ทุกเพลง เรียงโน้ตกันได้แบบแบบมหัศจรรย์ ต้องใช้คำนี้เลยครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีความหลากหลายหลายอารมณ์ด้วยนะ
ค่ะ
ทั้งดิกซี่แลนด์นะครับ ทั้งลาติน ทั้งแจ๊ส
ค่ะ
มีเสน่ห์ตั้งแต่ท่วงทำนอง
ค่ะ
เนื้อร้องไม่ต้องพูดถึงครับ
ค่ะค่ะรุ่นอย่างพี่โก้ยังบอกว่าเป็นครูเลยดังนั้นอยากจะให้บอกเยาวชนด้วยค่ะถึงเรื่องที่เราควรจะช่วยกันสานต่อองค์ความรู้เรื่องเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงยังไงคะ
นะครับ ครับ ครับผม แน่นอนครับ ก็หน้าที่หนึ่งของคนไทยนะครับ ของนักดนตรีไทย ของคนที่ชอบดนตรีคนไทยนี่แหละครับ คือการเผยแพร่บทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ หัดร้อง หัดเล่น เล่า เล่าให้ฟังกันต่อ ให้บทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นบทเพลงแห่งแผ่นดินไปตลอดกาลครับ
ค่ะขอบคุณพี่โก้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ มาเจอพี่ชายสุดหล่อค่ะ พี่จี๊บวสุแสงสิงแก้ว ซึ่งมาเป็นพิธีกรในงานแถลงข่าวโครงการบทเพลงแห่งแผ่นดินนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีการจัดนิทรรศการเคลื่อนที่ แล้วก็ตระเวนไปเก้าจังหวัดเลยใช่ไหมคะพี่จี๊บ
โครงการนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็น อีกหนึ่งในความตั้งใจนะครับที่จะ สื่อไปถึง พี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศเลยนะครับให้ได้ตระหนักแล้วก็ได้รับทราบลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นถึง
ค่ะ
พระอัจฉริยภาพนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางด้านของ ดนตรีการ บทเพลงพระราชนิพนธ์ทุกบทนะครับตัวโน้ตทุกตัวนะที่พระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นมาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีนัยยะที่สำคัญ
ค่ะ
ซึ่งสะท้อนเหตุการณ์ความเป็นมาเป็นไปในแต่ละช่วงยุคสมัยของสังคมไทยนะครับอันนี้จะเป็นบันทึกประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ หอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านยังไม่เคยมายังไม่เคยรู้จักซึ่งได้ทราบข้อมูลแล้วก็ไปชมมาแล้วนะคะว่าเป็นแหล่งรวมเรื่องบทเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งที่เป็นเอกสารแล้วก็สื่อทุกชนิดแบบครบวงจรที่เดียวในประเทศไทยพี่จิ๊บ
ครับ ครับ
แบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงคุณค่าหรือว่ามันเป็นแหล่งที่พี่จิ๊บอยากจะบอกน้องๆรุ่นหลังที่สนใจดนตรีโดยเฉพาะเพลงพระราชนิพนธ์ยังไงคะ
ครับ ครับสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่ ยืนยันคือสิ่งที่ต้องมีรากที่ลึกถึงในระดับหนึ่งนะครับที่จะสามารถที่จะนำ อัจฉริยภาพนะครับของคนดนตรีนะครับของ ดนตรีในแต่ละสังคมเนี่ยออกมาสู่ความรับรู้ ความชื่นชมนะครับในระดับประเทศหรือในระดับโลก
อื
ได้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีสิ่งเหล่านี้
มๆๆ
อยู่ใน ประวัติศาสตร์อยู่ใน วัฒนธรรมอยู่ในสังคมไทยของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ควรที่จะ หยิ่งทะนงแล้วก็ภาคภูมิเหลือเกิน
เออค่ะ
นะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกว่า เรามีอย่างนี้ได้เนี่ยถือว่า รากฐานทางประวัติศาสตร์ของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมและดนตรีเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็ลึกล้ำมากพอที่จะที่จะอวดชาวโลกก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆช่วยกันคนละเรี่ยวคนละแรงคนละไม้คนละมือบอกต่อได้ก็บอกต่อกันไปคุณพ่อคุณแม่เห็นรายการแล้วก็บอกลูกหลานที่นั่งอยู่ข้างๆจอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับบอกนี่นะในหลวงของเราท่านมีความสามารถขนาดนี้หอสมุดดนตรีนะครับณวันนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วต่อไปเนี่ยก็เชื่อว่าอยากจะให้เติบใหญ่ขยายกิ่งก้านสาขาไปมากกว่านี้อีกแล้วก็ครอบคลุมไปทุกจังหวัดของประเทศอย่างที่โครงการกำลังพยายามทำอยู่
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่จี๊บ
ครับ ขอบคุณมากครับหนิงครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ทุกคนก็คงจะมีความสุขกับการได้ยินเรื่องราวดีๆ ที่สร้างรอยยิ้มและก็ความชื่นชมในพระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันนะคะ และที่นี่ค่ะหอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ตั้งอยู่บริเวณเดียวกับหอสมุดแห่งชาติที่สามเสนนะคะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ยังคงรอคนที่สนใจจะศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับบทเพลงพระราชนิพนธ์ นี่คือแหล่งรวมบทเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งในรูปของเอกสารและสื่อทุกชนิดแบบครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ดังนั้นมาศึกษาค้นคว้าแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจไปกับในหลวงของเราได้ที่นี่ค่ะ พูดคุยกันเรื่องนี้ได้ต่อในช่องทางโซเชียลมีเดียของรายการ Variety Today by Saisawan Khayanying ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ